เดี๋ยวเราไปหาลูกพี่เอี่ยวกันก่อนนะครับผม ไปหาลูกพี่เรานะครับผมช่างเอี่ยวนะ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไม่ทัน <laughs> ทำไม่ทันทำไม่ทัน อ๋อผมได้เยอะแล้วนะครับ นี่นะโอ้อิฐบล็อกเขาลงฝั่งโน้นนะครับผม อ๋อ สีม่วงนะอ๋อแจ่มดีเดี๋ยวเรามาดูเขาลงอิฐบล็อกกันนะครับผม สวัสดีครับ โอ้อิฐบล็อกนี้น่าจะเยอะเยอะเกินแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเอ่อหน้าฝนนะครับเขาจะเอาอิฐบล็อกกันมาเขาไม่เอาปูนไม่เอาปูนกันมานะครับ ดีแล้วที่ผมเอามาเป็นเงินสดนะครับเพราะว่าบางทีเวลาใช้จ่ายอะไรเนี่ยเวลาค่าแรงช่างหรือว่าเสาบ้านอะไรเงี้ยนะ มันจะง่ายกว่ากันนะครับ ไป เดี๋ยวมาดูช่างเอี่ยวก่อนนะ โอ้ยบูนหวาน
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันยกนะครับมาบรินะครับเรามีน้ำไว้บริการอยู่นะครับขอบคุณนะครับ
เนี่ยนะผม คลิปนี้เพื่อน้องนะครับผม อ๋อ มากันเยอะนะครับ
อ้าวทางนี้ครับดำเอานี่ปูนปูนช่วยกันยกครับสองลูกทางนี้นะครับ มาด้วยใจจริงๆนะครับน้องๆเยาวชนเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมาร่วม ในวันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ
โอ้ ข้างหลังเราต้องระวังเอาเองนะ
สุดยอดสุดยอดขอบคุณทุกคนนะครับเดินทาง
<laughs> โอ้แรงจัดนะ
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับน้ำดื่มมีนะครับน้ำดื่มมี
นี่
อ้าวเลื่อนเลยครับเลื่อนเลยหนูเลื่อนเลย หนูเลื่อนเลยมามามาหนูมาครับ ต่อไปเลยนะครับนี้นะครับเออไปเลยนะครับไปเลยขอบคุณนะครับขอบคุณ
นี่
นะครับขอบคุณมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเล้ย
โอ
มาเลยมาเลยเขาดูรถอยู่เดี๋ยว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 มาเลย
อ่า
อ้าวสองลูกนะครับช่วยกันยกมามามามันจะได้ไม่ติดขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไป
เอามาเลยครับมาเลย เอาหนึ่งลูกยกไปนะครับแล้วก็ไปจอดตรงด้านหน้านะครับเดี๋ยวบล็อกลง
อืม <laughs> แรงจริงๆนะครับ มากับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ สี่เก้าศูนย์สอง
ตอนนี้เขากำลังลงทรายมาได้เลยครับรถไถคันนั้นปูนนะมาเลย
อืม <laughs> อืม ขับคันไหนโหดคันนั้นน่ะ อืม ยอด อืม
มาเลยครับมาเลยมาเลยนะครับเดี๋ยวรถไถ
โอ้ อิฐบล็อกเต็มลำรถนะผม โอ้ เต็มเลยนะครับ
บล็อกคันนี้เอาไปลงอยู่กองทุนไหม หมันอีกยาวเลยเนี่ย เอาอย่างนี้ ไอ้ดำดำดำ อะนะ ให้รถคันนี้บน
อืม โอ้งาน งานใหญ่นะครับนี่
ครับ
เพราะว่ารถดำนี่น่าจะเป็นร้อยเหมือนกันมั้ง
รถดำก็เยอะนะครับ
ใช่ใช่ครับ
มาเลยครับคันนี้มาเลย
อ๋อ
ไทยนะครับ
ได้อะไรมาเอ่ย
ไม่ทิ้งกันนะครับ
อ๋อนี่เทดินไปแล้วนะครับผมเทดินไปแล้ว
ไปเลยครับ
เทดินไปแล้วเทดินไปแล้ว
มามามา ตามรถไถเดินตามมามาก่อนครับ รถบัณฑิตมาครับเลือด
ทางเอว
เลือดมาเลย
ไปครับผม ทางเอว
บล็อกจอดข้างหน้า
ทางเอว
เอาบล็อกลงช่วยกันหน่อยนะครับบล็อกบล็อกเอาบล็อกบล็อกลงช่วยกันหน่อย
ทางเอว โอ้ไม่ได้ยินนะครับ
นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ ตอนนี้ปูนนะครับจอดตรงนี้ครับจอดตรงนี้
นะ
จอดครับจอดจอดจอดอ่าขอบคุณครับช่วยกันยกนะครับช่วยกันยกแป๊บเดียวนะครับ เย็นๆนะครับขอบคุณทุกแรงใจเลยนะครับที่เรา
อืม
ได้มาช่วยกัน
ปูน ปูนก็เยอะแล้วนะครับปูนนี่
ครับ
อิฐบล็อกก็ผมว่าเกินครับอิฐบล็อกทำบ้านเกินครับ
เอาช่วยกันยกบล็อกทางโน้นหน่อยนะครับ
เยอะจัดนะครับดีแล้วที่เราเอาตังเอาเป็นตังใช่ครับมันใช้มันใช้มันใช้ได้หลายอย่างเนาะ
ใช่ เดี๋ยวพลิกเรือมาก็จะ
รวมๆใช่ไหมครับ
จะมอบมอบตังค์ตามไว้
อื โน่นครับผมช่างเอี่ยวอยู่โน่นตอนนี้น่าจะยังไม่เห็นเรานะครับ โน่นนะ เอาละครับผม หกล้อคันนี้มีทั้งทรายมีทั้งอิฐบล็อกนะครับผม โอ้ดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน ก้อนแน่นอนครับสำหรับอิฐบล็อกนะครับ